ดวงดาวเมื่อพราวแสง
เอ๊ะ เพลงนี้เพราะจัง เพลงอะไรนะ พี่ๆเคยไหมคะ เวลาที่เราไปร้านอาหารแล้วมีเพลงเพราะๆ หรือว่าฟังเพลงเพราะๆในวิทยุ หรือว่าบางทีค่ะ เดินผ่านสถานที่ที่เปิดเพลงเพราะๆนะคะ แล้วก็เกิดสงสัยว่า เอ๊ะ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ และสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำค่ะ ก็คือจำเนื้อร้องนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ชใน Google ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีถ้าสมมุติว่าเราฟังไม่ทันนะคะ หรือว่าบางทีเนื้อร้องที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเราถอดเนื้อร้องออกมาไม่ตรง เสิร์ชยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะ แต่ว่าปัญหานี้นะคะจะหมดไปค่ะ ด้วย application Shazam ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์เพจ YoungHappy นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวาน ยังแฮปปี้ค่ะ กับรายการ Young Tech Care นะคะ รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับ application ดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ Shazam กันก่อนนะคะ Shazam ค่ะ เป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษนะคะ ที่มีออฟฟิศใหญ่ค่ะ อยู่ที่กรุงลอนดอนนะคะ แล้วก็มีสาขาย่อยในอีกหลากหลายประเทศเลยค่ะ ก่อตั้งขึ้นในปี 2002 ค่ะ ซึ่งในยุคนั้นนะคะ ยังไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ เลยยังไม่มี application อย่างในปัจจุบันนะคะ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะรู้ชื่อเพลงใดเพลงหนึ่งค่ะ เราจะต้องโทรเข้าไปที่หมายเลข call center นะคะ แล้วก็เปิดเพลงที่เราต้องการจะรู้เข้าไปในโทรศัพท์ค่ะ เพื่อสอบถามชื่อเพลงนั่นเองนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ พี่ๆไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในยุค 4.0 แล้วนะคะ เพียงแค่พี่ๆดาวน์โหลด application ขึ้นมา เราก็สามารถรู้เพลงที่เราอยากจะรู้ได้ทันทีเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ หยิบโทรศัพท์ของพี่ๆขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ใช้เป็นระบบ iOS นะคะ หรือว่า Apple ให้พี่ๆเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ค่ะ สำหรับพี่ๆที่ใช้ Android เหมือนน้ำหวานนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Shazam ลงไปได้เลยค่ะ กดค้นหาอีกครั้งนะคะ จากนั้นค่ะ กดคำว่าติดตั้งได้เลยค่ะ รอให้ application ของเรานะคะ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าเปิดหรือว่า Open ขึ้นมาค่ะ เมื่อเปิดหน้า application ขึ้นมาค่ะ ในหน้า application นะคะ แทบจะไม่มีปุ่มอะไรให้ต้องจดจำเลยค่ะ พี่ๆนะคะ จะเห็นโลโก้ของ Shazam นะคะ ที่เป็นรูปตัว S สีฟ้าตรงกลางนะคะ เมื่อพี่ๆต้องการจะ รู้ชื่อเพลงไหนนะคะ ให้เปิดเพลงนั้นขึ้นมาค่ะ หรือว่าสมมุติเราเดินผ่านร้านอาหารใช่ไหมคะ ให้พี่ๆเปิดหน้า application ของ Shazam ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ กดไปที่ปุ่มโลโก้ตรงกลางนะคะ ที่เป็นรูปตัว S ค่ะ จากนั้นก็รอให้ application นะคะ ประมวลผลสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นแอปก็จะขึ้นชื่อเพลงที่เรากำลังฟังขึ้นมาให้เลยค่ะ เรียกได้ว่าง่ายนิดเดียวค่ะ มีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จบเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานนะคะ จะสาธิตให้พี่ๆดูค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างค่ะ คือเพลงนี้ค่ะ
ดวงดาวเมื่อพราวแสง
หากพี่ๆนะคะ อยากจะรู้ว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะคะ ให้พี่ๆค่ะ กดที่ปุ่มโลโก้ Shazam ตรงกลางเหมือนที่น้ำหวานบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ
ภูผาสุดจับจอง
ให้แอปนะคะ ได้ประมวลนะคะ ว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรค่ะ เราต้องเงียบๆแบบหนึ่งนะคะ
ทำไม รักบางคราพา
จากนั้นนะคะ
ใจ ข้าเศร้า
แอปค่ะก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าชื่อเพลงนี้นะคะ พี่ๆสามารถกดปุ่ม Play นะคะ เพื่อฟังนะคะว่าเพลงนี้ใช่ตรงกับเพลงที่เรากำลังตามหาอยู่หรือเปล่าค่ะ หาก application ไม่สามารถประมวลผลได้นะคะ พี่ๆสามารถกดกากบาทนะคะ หรือว่า X ที่มุมซ้ายค่ะ เพื่อออกนะคะ แล้วก็ลอง search ใหม่อีกครั้งค่ะ อาจจะขึ้นอยู่กับปริมาณของเสียงที่เราได้ยินด้วย ถ้าไกลมากๆนะคะ ก็อาจจะแอปก็อาจจะใช้การทำงานในการประมวลผลมากเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นก็ให้อยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดเสียงให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้แอปเนี่ยทำงานได้ง่ายที่สุดค่ะ โดยที่แอป Shazam นะคะ เมื่อก่อนอาจจะ จำกัดแค่เพลงภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ พี่ๆสามารถ search หาได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทย เพลงอังกฤษ เพลงฝรั่ง เพลงเกาหลี แทบจะเรียกได้ว่าทุกภาษาครอบคลุมทั้งโลกเลยค่ะ นอกจากปุ่มตรงกลางนะคะ พี่ๆจะเห็นปุ่ม2ปุ่มด้านบนค่ะ เมื่อพี่ๆสไลด์ไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะเป็นชาร์ตเพลงค่ะ ที่จะขึ้นมานะคะ เป็นเพลงที่ติดเทรนด์ในแต่ละประเทศค่ะ ให้พี่ๆได้ออกไปค้นหาเพลงใหม่ๆนะคะ เผื่อว่าอยากจะลองฟังเพลงใหม่ๆจากทั่วมุมโลกก็สามารถสไลด์มาที่หน้านี้ได้ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ๆสไลด์ไปที่คำว่า Library นะคะ พี่ๆจะเจอกับประวัติในการค้นหาของเรานะคะ Shazam ก็จะบันทึกประวัติว่าเราได้ลองกดค้นหาเพลงคำว่าอะไรไปแล้วบ้างนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหาชื่อเพลงง่ายๆด้วยแอป Shazam ใช้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะได้ลองใช้แล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แอปไหนดีเทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาวยังแฮปปี้ได้ลองใช้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ น้ำหวานจะมี application อะไรดีๆมาฝากพี่ๆอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้น้ำหวานไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ